ต้องลดไขมันกี่กิโลต่อสัปดาห์ถึงจะไม่กลับมาโยโย่ เพื่อนๆหลายคนเป็นอย่างนี้ไหมครับ เวลาต้องการลดน้ำหนัก เราก็ต้องการลดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ถูกไหมครับ ก็ใช้ทุกวิธีเลยไม่ว่าจะอดอาหารนะครับ หรือว่าออกกำลังกายหนักๆพอสุดท้ายแล้วครับก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิม กลับมาโยโย่คราวนี้ยิ่งลดยากกว่าเดิมอีกครับ บางคนเด้งไปมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่าจริงๆแล้วต้องวางแผนการลดน้ำหนักยังไง และควรจะลดกี่กิโลต่อสัปดาห์ครับเพื่อที่จะไม่กลับมาโยโย่หรือไม่กลับมาอ้วนอีกครั้งนะครับ วันนี้อ้างอิงจากการทดลองเลยนะครับเขาเอากลุ่มผู้หญิงผู้ชายนะครับมาดูแลเรื่องอาหารการกินแล้วก็ออกกำลังกายครับ โดยแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับจะลดน้ำหนักเร็วหน่อย จะคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายนะครับเพื่อให้น้ำหนักลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวในทุกๆ สัปดาห์นะครับ ในขณะที่อีกกลุ่มนะครับจะเป็นกลุ่มที่ลดลงมาช้าหน่อย จะลดแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวนะครับต่อสัปดาห์ ผลปรากฏว่านะครับกลุ่มช้าใช้เวลามากกว่าถึง สาม สัปดาห์ครับเพื่อที่จะมีน้ำหนักเท่ากันนะครับ แต่อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับน้ำหนักที่ขึ้นลงเนี่ยขึ้นอยู่ด้วยกัน สาม อย่างครับคือกล้ามเนื้อน้ำและก็ไขมันครับ แต่เราก็ต้องกลับมาดูครับว่าสิ่งที่หายไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับน้ำกล้ามเนื้อหรือว่าไขมันถูกไหมครับถ้าเป็นน้ำเนี่ยแค่เราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยน้ำหนักเราก็กลับมาถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อล่ะไอ้นี่ยิ่งหนักใหญ่เลยนะครับเพราะว่าพอกล้ามเนื้อหายปุ๊บเตาเผาพลังงานเรายิ่งลดนะครับกลายเป็นว่าการใช้พลังงานแต่ละวันเราเนี่ยยิ่งน้อยลงนะครับก็ทำให้เรากลับมาอ้วนง่ายขึ้นนะครับซึ่งทำให้เพื่อนๆหลายคนนะครับที่ลดน้ำหนักลงไปเยอะๆแล้วเนี่ยกลับมามีน้ำหนักที่เยอะกว่าตอนก่อนที่เริ่มลดซะอีกครับและหลังจากนั้นมาครับก็เริ่มลดยากขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าสองกลุ่มเนี่ยน้ำหนักที่หายไปเนี่ยหายจากอะไรเท่าไหร่กันบ้างครับมาดูเรื่องไขมันกันก่อนนะครับซึ่งเป็นตัวที่เราอยากให้ลดมากที่สุดในการลดน้ำหนักถูกไหมกลุ่มช้าเนี่ยลดไป ห้า กิโลครับในขณะที่กลุ่มเร็วเนี่ยลดไป สามจุดสอง กิโลครับซึ่งแปลว่ากลุ่มช้าเนี่ยลดไขมันมากกว่าอีกกลุ่มถึง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะครับต่อไปมาดูเรื่องกล้ามเนื้อกันบ้างนะครับกล้ามเนื้อเป็นเตาเผาพลังงานเนาะถ้าลดน้ำหนักแล้วกล้ามเนื้อหายเยอะนะครับก็แปลว่าเตาเผาจะเล็กลง เราก็จะกลับมาอ้วนง่ายขึ้นครับแต่ต้องบอกว่าการทดลองเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องอาหารแล้วเขามีเรื่องการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะครับผลปรากฏว่ากลุ่มช้าเนี่ยมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัมครับในขณะที่กลุ่มลดน้ำหนักเร็วๆเนี่ยกล้ามเนื้อหายไปถึง ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมครับจะเห็นว่ากลุ่มที่ลดเร็วๆเนี่ยนะครับนอกจากกล้ามเนื้อไม่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยจะหายไปด้วยนะครับงั้นแปลว่าอัตราการเผาผลาญนะครับเตาเผาพลังงานก็จะเล็กลงครับทำให้โอกาสที่กลับมาอ้วนเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมครับดังนั้นนะครับเวลาลดน้ำหนักแนะนำให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับค่อยๆลดน้ำหนักลงไปทีละนิดทีละนิดในแต่ละสัปดาห์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาน้ำหนักคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นน้ำหนักที่ควรจะลดลงในแต่ละสัปดาห์เพื่อให้เพื่อนๆสามารถลดน้ำหนักอย่างมีสุขภาพดีและก็มีคุณภาพนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์นะครับแล้วฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังมีเป้าหมาย และก็ตั้งใจลดน้ำหนักกันอยู่นะครับและถ้าใครกำลังหาวิธีลดน้ำหนักนะครับหรือเพิ่งเริ่มต้นไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับก็สามารถทัก inbox เข้ามาหรือว่ากดลิงก์นะครับที่ bio นะครับสามารถทักมาคุยส่วนตัวได้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ